การกลับมาของตำนานที่หลายคนเฝ้ารอ รถมอเตอร์ไซค์ที่เคยสร้างชื่อในยุค แปดสิบ S ด้วยเสียงเครื่องยนต์ สอง จังหวะที่เร้าใจและพลังที่เกินตัว วันนี้ยามาฮ่าได้นำจิตวิญญาณแห่งความแรงนั้นกลับมาผสมผสานกับเทคโนโลยีแห่งอนาคต อาร์ ดี ห้าร้อย รุ่นใหม่มาพร้อมกับแนวคิด ย้อนตำนานสู่ความล้ำยุค ซึ่งจะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ทั้งดิบ มันและลื่นไหลในแบบที่นักบิดในยุคใหม่ต้องการ โดยยังคงกลิ่นอายของ อาร์ ดี ห้าร้อย ตัวจริงไว้อย่างครบถอ ดีไซน์แรงบันดาลใจจากสนามแข่ง รูปลักษณ์ของ Yamaha อาร์ ดี ห้าร้อย วี สี่ สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้สะท้อนถึงความเป็นซูเปอร์สปอร์ตคลาสสิก ผสานกับเส้นสายที่เฉียบคมแบบโมเดิร์น ตัวถังอลูมิเนียมแบบ Delta Box ที่เบาแต่แข็งแรงวางเครื่องยนต์ในตำแหน่งที่สมดุลเพื่อให้การเข้าโค้งเฉียบคมและมั่นคง ด้านหน้ามาพร้อมไฟเลดคู่ดีไซน์เฉพาะตัวพร้อม Daytime Running Light รูปตัว Y ที่แสดงเอกลักษณ์ของ Yamaha อย่างชัดเจนด้านท้ายเรียวแหลมให้ความรู้สึกเหมือนรถแข่ง MotoGP สีตัวถังหลักมีให้เลือกทั้ง Racing Red Midnight Black และ Legend Blue ซึ่งเป็นการรำลึกถึง อาร์ ดี ห้าร้อย รุ่นดั้งเดิมอย่างมีสไตล์งอวยุคใหม่ หัวใจของคือเครื่องยนต์ วี สี่ ขนาด ห้าร้อย ซีซี แบบ สอง จังหวะที่พัฒนาใหม่โดยใช้เทคโนโลยีการฉีดเชื้อเพลิงอิเล็กทรอนิกส์และระบบ วาล์ว วาย พี วี เอส Yamaha Power Valve System ที่ปรับแรงดันไอเสียอัตโนมัติเพื่อเพิ่มกำลังในทุกช่วงรอบทำให้เครื่องยนต์สามารถผลิตแรงม้าได้มากกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าที่รอบเครื่องกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาทีเสียงท่อไอเสียสี่เส้นที่ปล่อยออกมานั้นเร้าใจและเป็นเอกลักษณ์แบบที่ไม่มีใครลืม การตอบสนองของคันเร่งนั้นเฉียบไวราวกับสายฟ้า ผสานกับระบบเกียร์ หก สปีดพร้อม Quick Shifter ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์รวดเร็วและต่อเนื่องราวกับอยู่ในสนามแข่ง เทคโนโลยีและความปลอดภัยขั้นสูง ไม่ได้มีดีแค่ความแรงแต่ยังอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยและการควบคุมที่เหนือชั้น ระบบ ไอ เอ็ม ยู หก แกนช่วยตรวจจับการเคลื่อนไหวของรถในทุกองศา พร้อมระบบ Traction Control Slide Control และ Launch Control ที่ปรับได้หลายระดับโหมดการขับขี่มีให้เลือกทั้ง Road Sport และ Track เพื่อให้เหมาะกับสภาพถนนและสไตล์ของผู้ขี่ ระบบเบรกหน้าแบบดิสคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิปเปอร์ Brembo และเบรกหลังขนาด สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ช่วยให้การหยุดรถมั่นใจทุกสถานการณ์ ช่วงล่างหน้าเป็นแบบ upside down ของ Öhlins และด้านหลังโมโนช็อคที่สามารถปรับค่าความแข็งได้อย่างละเอียด ความรู้สึกแห่งการขับขี่ที่ยากจะรอ เมื่อขึ้นคร่อม Yamaha อาร์ ดี ห้าร้อย วี สี่ สองพันยี่สิบห้า คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังแห่งความคลาสสิกที่ถูกปลุกขึ้นมาใหม่ เสียงเครื่องยนต์สองจังหวะผสมกับกลิ่นของน้ำมันเบนซินสร้างความรู้สึกที่ยากจะหาได้จากรถยุคปัจจุบัน น้ำหนักตัวเพียงโลกรัมทำให้ควบคุมได้ง่ายและคล่องตัวในทุกทางโค้ง มันคือการผสมผสานระหว่างอดีตและอนาคตอย่างลงตัว สำหรับแฟนพันธุ์แท้ของ อาร์ ดี และผู้ที่หลงใหลในพลังของเครื่องยนต์ วี สี่ ไม่มีคำอื่นใดจะบรรยายได้ดีไปกว่าคำว่า ตำนานได้กลับมาอีกครั้ง ยามาฮ่าเสียงแห่งอารมณ์ความแรงและจิตวิญญาณแห่งสนามแข่งที่จะไม่มีวันเลือนหายไปจากหัวใจของนักบิดทั่วโลก